สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ อ่าหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำขนาดตะเกียงของเบนซินคาวไปแล้วนะของยี่ห้อโคแมนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำขนาดของตะเกียงน้ำมันก๊าซ ให้ชมด้วยนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ จะอ่าเป็น ขนาดของตะเกียงน้ำมันก๊าซที่นิยมกันโดยทั่วไปเลยนะที่ซื้อหากันโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีตัว ซ้ายมือสุดนะครับ ตัวเล็กสุดนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงเทียนนะครับ ตัวนี้นะที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงเทียนก็คืออ่าแล้วเขาระบุมา เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงเทียนนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วใช้นมหนูกับเข็มที่ หนึ่งร้อย แรงนะครับ เพราะว่า อะไร อะไรเข็มกับนมหนูเนี่ยเขาระบุมาเป็น หนึ่งร้อย แรงนะครับ อ่าก็คือ เป็น หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงเทียนจะใช้ด้วยกันได้ครับ ขนาด แสงออกที่ได้มาจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ จะไม่ต่างกันเท่าไหร่อยู่ที่ว่าท่านมีอะไรแบบไหนนะครับ แต่ที่โดยส่วนมากในตลาดแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อย แรงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็พอมีนะ แต่ว่าค่อนข้างจะหายากนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ ตัวกลางเนี่ยที่ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยตามสเปคเลยนะก็คือ อ่า สองร้อยนะครับ ระบุที่เป็นบิตนะครับ เป็น สองร้อย แรงเทียนนะครับ แต่ ตัวเข็มกับนมหนูที่ผมใส่ไปเนี่ย เป็น สองร้อยห้าสิบ แรงนะครับ เพราะว่า อ่าไอตัว สองร้อย แรงเนี่ยอย่างที่บอกครับอะไรมันมันมันหายากครับ อ่าอะไรสองร้อยห้าสิบ มันมีเยอะกว่านะครับ ก็เลยใช้อะไรสองร้อยห้าสิบ แรงใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตัว ใหญ่สุดนะครับ ขนาดใหญ่สุดของน้ำมันก๊าซนะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าตาม ถ้าตามหลักของอ่าช่างไทยนะ ช่างตะเกียงไทยจะเรียกว่าเป็น อ่า กระเช้าสูงนะครับ ตัวไซส์ใหญ่กระเช้าสูงนะครับ ซึ่งจะมีไซส์ใหญ่กระเช้าขนาดใหญ่เนี่ยกระเช้าเตี้ยก็มีด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะเก่ามาก ผมก็เลยไม่ได้เอามา เทียบให้ชมนะครับ จะพูดถึงตะเกียงที่มี มากในตลาดบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นสามขนาดนี้นะครับ <coughs> ก็คือ ชุด ไอหัวแดงๆเนี่ยคือชุดของยี่ห้อโคแมนนะครับ เป็นรุ่นโคแม็กนะที่ผมสะสมไว้นะ เขาจะเริ่มผลิตที่สองร้อยแรงเทียนนะครับ ไอตัวที่ร้อย ร้อยห้าสิบแรงเทียนเนี่ยเขาไม่มีนะ ผมก็เลยเอาตัวที่ผมมีนะมามาให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าฮิปโปลิโต้นะครับ เป็นตะเกียงร้อยแรงเทียนที่ผมมีอยู่นะ อ่าตะเกียงตะเกียงร้อยแรงเทียนที่เจอ ในประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับ ที่อ่าช่างตะเกียงหรือเซียนตะเกียงนักสะสมเขาเล่นหากันก็จะเป็น อ่าเปโตแม็กนะครับเปโตแม็กนะครับเป็นของอีด้านะครับเป็นของเยอรมันนะ แล้วก็จะมีทรงนี้นะครับเป็นเปโตแม็กรุ่นรุ่นใหม่ขึ้นมานะจะเป็นทรงนี้นะ ซึ่ง ผมคิดว่าเปโตแม็กผลิตแล้วก็ตีตาให้กับหลายยี่ห้อเลยนะครับขายนะครับเป็นเป็นทรงนี้เลยนะแต่ถ้าเป็นเปโตแม็กยุคเล็กๆอ่ะเป็นร้อยแรงยุคเล็กๆจะจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นยุคใหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะ อ่าก็ ตะเกียงน้ำมันก๊าซอย่างที่บอกครับโดยทั่วไปแล้วจะมีสามขนาดนี้เลยนะครับ แต่ เรื่องของความสว่างเนี่ยของตะเกียงน้ำมันก๊าซเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่กับอะไรที่เรามีครับ อ่าเช่นเข็มกับนมหนูนะ ส่วนอื่นเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบอื่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับเข็มกับนมหนูจะเป็นตัวที่กำหนดแรงเทียนนะครับที่ได้นะครับอ่าอย่างอย่างมันไม่เหมือนกับตะเกียงเบนซินนะครับตะเกียงเบนซินเนี่ยอ่า อะไรที่มีเนี่ยคือเป็นเป็นอะไร เขาเป็นทั้งชุดเลยนะครับเป็นอะไรทั้งชุดเลยคือทั้งท่อเจนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงเทียนอะไรที่มีก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงเทียนเลยนะครับเพราะว่าของโคเมนเนี่ยอะไรยังหา ได้ง่ายอยู่นะที่เป็นเบนซินขาวเนี่ยอะไรยังยังหาได้ง่ายครับส่วนตะเกียงน้ำมันก๊าซเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ผมก็เลยต้องใช้อะไรที่มีในประเทศไทยนะมามามา มาซ่อมเพื่อให้ตะเกียงเขาใช้งานได้นะอย่างสามตัวเนี่ยผมได้มาเนี่ยใช้งานไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ต้องไปหาอะไร มาเติมเอานะครับส่วนไหนที่มันขาดหายไปนะครับทำให้ตะเกียงเราเป็นตะเกียง นะครับไม่ใช่เป็นเศษเหล็กนะ <laughs> เพราะว่าถ้ามันใช้งานไม่ได้มันก็กลายเป็นเศษเหล็กไปนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับตามสเปคเลยเนี่ยตัวเล็กสุดเนี่ยข้าง เขาจะระบุเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแรงเทียนนะครับ แต่ว่าผมอ่ะใช้เข็มร้อยร้อยแรงเทียนใส่เข้าไปนะครับก็เลยกลายเป็น ความสว่างแค่ร้อยแรงเทียนนะครับ ตัวกลางนะครับเป็นเป็นโคเมนโคเมกนะครับรุ่นรหัสสองสองสองนะ แป้นบิดเลยเขาจะเขียนมาเลยครับว่าสองร้อยแรงเทียนแต่ว่าผมใช้อะไรของสองร้อยห้าสิบแรงเทียนนะ ใส่เข้าไปเข็มกับนมหนูมันก็เลยกลายเป็นสองร้อยห้าสิบแรงเทียนไปนะครับส่วนตัวขวามือเนี่ยเป็นโคโคแมนโคเมกเหมือนกันนะครับรหัสสามสามสามนะครับเป็นแป้นบิดเลยเนี่ยระบุสามร้อยแรงเทียนนะครับ แต่เข็มกับนมหนูผมใช้สามร้อยห้าสิบแรงเทียนนะครับซึ่ง ไอตัวโคแมนโคเมกเองเนี่ย มีสองรุ่นนะครับเป็นรุ่นสามสามสามนะคือสามร้อยแรงเทียนนะครับกับรุ่นห้าห้าห้านะครับ เป็นห้าร้อยแรงเทียนนะ ความต่างก็จะอยู่ที่เข็มกับนมหนูนะครับอ่า ส่วนชิ้นส่วนอื่นเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดขนาดความสูงเท่ากันเลย อ่า มิติมันจะเท่ากันเลยนะครับแต่ที่ต่างกันก็คือตัวเข็มกับนมหนูนะครับ ทีนี้ โดย โดยส่วนใหญ่แล้วอะไหล่ในตลาดบ้านเราจะมีสามร้อยห้าสิบนะครับกับห้าร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สามร้อยเนี่ยมันหาอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายไปเป็นสามร้อยห้าสิบแรงเทียนนะครับแต่แต่ว่าแป้นบิดอ่ะก็คือ โรงงานอ่ะเขาผลิตมาเป็นสามร้อยแรงเทียนนะครับแต่ว่า พอมาเปลี่ยนอะไรเป็นสามร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับก็ก็กลายเป็นตะเกียงสามร้อยห้าสิบแรงเทียนไปนะครับ ก็ โดยส่วนใหญ่แล้วตะเกียงน้ำมันก๊าซ ก็จะมีด้วยกันสามขนาดเหมือนกันนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับ ขนาดเล็กก็จะเป็นอย่างที่บอกนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงเทียนนะ ขนาดกลางก็จะมีสองร้อยแรงเทียนสองร้อยห้าสิบแรงเทียนนะครับไม่เกินนั้นขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีสามร้อย สามร้อยห้าสิบ มีสี่ร้อยมีห้าร้อยครับสี่ร้อยก็มีนะสี่ร้อยแรงเทียนก็มีนะครับแต่อย่างที่บอกครับ ตะเกียงที่ระบุสี่ร้อยแรงเทียนนะครับแต่ว่า เอาอะไรสามร้อยห้าสิบไปใส่นะครับ ผมก็ตีเป็นสามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ แต่ แต่โอเคแหละตะเกียงเขาระบุไว้แบบนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรที่เราใส่ไปนะครับ ของตะเกียงน้ำมันก๊าซก็จะมีด้วยกันอ่าสามขนาดเพียงแค่นี้นะครับ อ่าส่วนวิธีการจุดน้ำตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับก็จะมีด้วยกันสองแบบนะแบบแรกคือเป็นตะเกียง อ่าเจ้าอ่าตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ไม่มีตัวพ่นไฟนะครับก็คือจะใช้แอลกอฮอล์จุดนะครับ กับ อีกแบบหนึ่งก็คือมีตัวพ่นไฟนะครับก็คือจะใช้ตัวพ่นไฟจุดเลยก็ได้โดยไม่ต้องอพกแอลกอฮอล์นะครับ อ่าก็อยู่ที่ท่านจะเลือกใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากเพจ โชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ